กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพผมประภาส ปิ่นตบแต่งครับ สมาชิกวุฒิสภากลุ่ม สิบเจ็ด ประชาสังคมและองค์กรสาธารณประโยชน์ครับในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ ผมขออภิปรายเพื่อรับหลักการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มเติมหมวด สิบห้าทับหนึ่ง และการแก้ไขมาตรา สองห้าหก นะครับ ท่านประธานครับผมคาดเดาว่าการรับหลักการทั้งสามร่างนี้นะครับก็น่าจะเป็นฉันทานุมัตินะร่วมกันของสมาชิกรัฐสภาแห่งนี้นะครับทั้งนี้ก็เพื่อที่จะเราจะได้เดินก้าวแรกและนำไปสู่การมี สภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรนะครับแม้เราจะมีความเห็นที่แตกต่างนะครับในด้านรูปแบบของสสรนะครับที่ปรากฏอยู่ในแต่ละร่างนะครับ ในแง่ของหลักการและความจำเป็นที่จะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ท่านประธานครับ รัฐธรรมนูญฉบับพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบครับก็ต้องกล่าวว่าขาดความชอบธรรมอย่างมากนะครับเนื่องจากมีที่มาหรือกระบวนการ จะได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับนี้ซึ่งประชาชนมีส่วนร่วมมีส่วนร่วมน้อยมากนะครับที่สำคัญก็คือการยกร่างรัฐธรรมนูญไม่เชื่อมโยงกับ อำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญของประชาชนซึ่งเป็นหลักการที่สำคัญนะครับทำให้กลายเป็นจุดบอดที่สำคัญและก่อให้เกิดความขัดแย้งทางการเมือง ตลอดจนนะครับตั้งแต่การใช้รัฐธรรมนูญตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มานะฮะจนถึงปัจจุบันครับ ดังนั้นผมเห็นว่ากระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับหมวด สิบห้าทับหนึ่ง และมาตรา สองหกห้า นะครับเพื่อเปิดทางไปสู่การได้มาซึ่งสสรนะครับก็ควรจะต้องคำนึงถึงการเชื่อมโยงกับประชาชนในฐานะ เจ้าของอำนาจอธิปไตยให้มากที่สุดนะครับ หรือควรจะต้องคำนึงถึงการออกแบบที่ต้องให้ประชาชนนั้นนะครับอยู่ในวงขอบของเวทีการเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับที่ไม่ใช่แค่ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมเพียงแค่ผ่านกระบวนการรับฟังความคิดเห็นเท่านั้นนะครับเมื่อเป็นเช่นนี้นะครับผมจึงเห็นว่า ประเด็นที่สำคัญประเด็นหนึ่งก็คือองค์ประกอบของสสรนะครับก็ควรจะเปิดกว้างเพื่อโอบรับความคิดที่หลากหลายของผู้คนในสังคมนะครับให้เข้ามาอย่างรอบด้านมากที่สุดนะครับ ผมจึงเห็นว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับการออกแบบสสรควรให้ประชาชนเลือกตั้งโดยตรงนะครับ และอย่างน้อยที่สุดก็คือผ่านการรับรองของรัฐสภานะครับและไม่เห็นด้วยกับกระบวนการสรรหาให้ได้มาโดยผ่านการคัดสรรโดยสมาชิกรัฐสภาแต่เพียงอย่างเดียวหรือขั้นตอนเดียวนะครับ ในส่วนของ การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับในด้านปัญหาในด้านเนื้อหาและบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญครับท่านประธานครับเพื่อนสมาชิกก็ได้กล่าวถึงปัญหาเนื้อหานะครับและบทบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับมิติในเชิงโครงสร้างสถาบันทางการเมืองตลอดจนปัญหาองค์กรอิสระศาลรัฐธรรมนูญเอาไว้มากแล้วนะครับผมก็จะขอพูดจาก ประสบการณ์นะครับการทำงานร่วมกับภาคประชาชนนะครับ เมื่อมองจากมิติของภาคประชาชนนะครับ คงกล่าวได้อย่างชัดเจนนะครับว่าถ้าการเมืองภาคประชาชนนะครับ คือการมุ่งลดอำนาจรัฐเพิ่มอำนาจประชาชนนะครับรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยนะฮะก็ไม่ได้สร้างการเมืองภาคประชาชนนะครับแต่ในทางตรงกันข้ามนะครับ ก็เป็นการ เพิ่มอำนาจรัฐนะครับลดอำนาจประชาชน มากกว่านะครับจนกระทั่งมีผู้ที่กล่าวว่านะครับรัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยเป็นความ ตกต่ำถดถอยนะครับของการเมืองภาคประชาชนอย่างที่สุดนะครับเมื่อพิจารณาผ่านบทบัญญัติที่ว่าด้วยสิทธิเสรีภาพสิทธิชุมชนและการมีส่วนร่วมของประชาชนก็จะเห็นความตกต่ำที่ได้ เกิดขึ้นอย่างชัดเจนนะครับผมยกตัวอย่างเช่นการเพิ่มบทบัญญัติเรื่องหมวดหน้าที่ของรัฐนะครับและการย้ายบทบัญญัติเกี่ยวกับสิทธิของประชาชนนะฮะให้อยู่ในหมวดหน้าที่ของรัฐฟังดูก็จะดูดีนะครับครับแต่ว่าการย้ายนะสิทธิของประชาชน ไว้ที่หมวดหน้าที่ของรัฐนะครับและให้ผู้ตรวจการแผ่นดินทำหน้าที่พิทักษ์สิทธิให้กับประชาชนนะครับซึ่งหัวหน้าคณะยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับก็ได้เปรียบผู้ตรวจการแผ่นดินนะเปรียบเสมือนพระมาลัยนะครับที่มา แก้ไขปัญหาทุกเข็ญให้กับประชาชนแต่ว่าผลของการย้ายสิทธิของประชาชนไปอยู่ในหมวดหน้าที่ของรัฐเนี่ยนะครับมันได้ก่อให้เกิดปัญหาที่สำคัญคือการขาดกลไกการบังคับหรือกลไกเชิงสถาบันนะครับเพื่อทำหน้าที่รองรับสิทธิหรือการใช้สิทธิของประชาชนนะครับเช่นถ้าอยู่ในหมวดเกี่ยวกับสิทธินะครับก็จะนำมาสู่ ประเด็นที่สำคัญก็คือให้มีกลไกนะครับที่จะรองรับนะครับการใช้สิทธิของประชาชนนะครับเช่น มาตรา ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด อะไรเงี้ยนะครับ ถ้าอยู่ใน หมวดเกี่ยวกับสิทธินะฮะก็อาจจะมีนะครับองค์กรอิสระด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพและให้มีกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญนะครับเพื่อเป็นกลไกในการบังคับใช้นะครับเพื่อให้บรรลุเจตนารมณ์ดังกล่าวดังกล่าวนั้นนะครับนั้น ในแง่นี้นะครับการย้ายสิทธินะครับของประชาชนให้อยู่ในหมวดหน้าที่ของรัฐเนี่ยเป็นตัวอย่างที่สำคัญที่จะต้องมีการทบทวนนะครับซึ่งอันนี้รวมไปถึงประเด็นเรื่องของการมีส่วนร่วมของประชาชนซึ่งจำเป็นจะต้องมีกฎหมายกลางนะการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับเพื่อที่จะเป็นหลักประกันนะครับในการปกป้องคุ้มครองนะหรือพิทักษ์สิทธิ์ให้เกิดขึ้นจริงๆนะครับ ในแง่ ของ ปัญหาความตกต่ำนะครับถดถอยของรัฐธรรมนูญนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสิทธินะครับการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับก็จะเห็นได้ว่ามีปัญหาในเรื่องของสิทธิในการถอดถอนผู้บริหารระดับสูงหรือการมีส่วนร่วมของประชาชนใช้อำนาจโดยตรงนะครับก็จะเหลือเพียงเข้าชื่อถอดถอนปปชเท่านั้นนะครับและหมวดเกี่ยวกับสิทธิประชาชนนะครับในหลายๆประเด็นก็หายไปนะครับเช่นสิทธิในการดำรงชีวิตอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีสิทธิในที่อยู่อาศัยในฐานะที่เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานนะครับ เหล่านี้นะครับก็เป็นตัวอย่างปัญหาบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับที่มาจากประสบการณ์ของคนจนคนด้อยโอกาสด้อยอำนาจนะครับจนเพราะขาดการมีส่วนร่วมในการจัดการชีวิตสาธารณะต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็ควรจะพิจารณาให้บรรจุเนื้อหาประเด็นต่างๆเหล่านี้เข้าไว้ในบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญนะครับสุดท้ายครับท่านประธานนะครับผมขอเวลานะสรุปว่าเวทีแห่งรัฐสภานี้ครับจะเป็นพื้นที่กลางนะครับที่จะก่อให้เกิดการปรึกษาหารือสามารถที่จะเชื่อมโยงภาคส่วนต่างๆโดยเฉพาะประชาชนในฐานะที่เป็นเจ้าของอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญนะครับเพื่อให้เข้ามาสู่พื้นที่การอภิปรายถกเถียงการมีส่วนร่วมในการร่างรัฐธรรมนูญครั้งนี้อย่างแท้จริงนะครับผมคาดหวังเช่นนั้นนะครับทั้งนี้เพื่อให้ได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่มีความชอบธรรม ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ